สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นกิจกรรมในตอนเย็นของเมื่อวานนี้ที่พาเด็กๆลงมาเล่นข้างล่างบ้าน เจ้าเสี่ยวอ้ายก็จะเดินเข้าป่าอย่างเดียวเลย ตัวนี้สิงสถิตแต่อยู่กับกกหมากหุ่ง อันนี้กกหมากหุ่งเตี้ยค่ะ โอ้ หมากเต็มเลย แต่ว่าไปถ้ามองไกลๆก็พรางตัวได้เนียนอยู่ แต่มองใกล้ๆก็ไม่เนียนหรอก เมื่อเราไปซาวหาบุ้งกี๋เพื่อที่จะให้แมวมานั่ง ที่จริงแล้วตั้งใจจะให้ไปมานั่ง ดูความลำเอียงของคนเนาะ ก็คือว่า ฟูลูกก่อนให้ไปนั่งได้ปะ คือไปเขาตั้งใจเดินมาเพื่อที่จะนั่งบุ้งกี๋เลยนะทุกคนนะ เพราะว่าโอ้โห คนเป็นคนที่จิตใจดำมาก <laughs> แล้วให้เจ้าเสี่ยวฟูไปเลย <laughs> แล้วให้เจ้าเสี่ยวไปนั่ง โอ้โห ไปมันน่ะแบบ ไปก็คือนั่งอะ นั่งได้เต็มที่เนาะ แต่ฟูก็คืองอนแล้วนะ และที่บอกว่าจะไปซื้อมาให้เนาะ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ แมวก็ถึงต้องมาแย่งกันอย่างนี้แหละ เป็นไง คนเรานี่คือจิตใจชั่วอำมหิตพิศวงมากเลย คือต้องเทแมวตัวนึงให้แมวตัวนึงนั่ง โอ้โห นี่คือปิ๊งไอเดียออกเลย แล้วน่าจะไปซื้อล้อมาใส่จักสี่ล้อเนาะ แล้วก็เสียบใส่ไอ้ที่บุ้งกี๋ตรงนี้ แล้วก็เข็น มันน่าจะสนุกพอสมควรเลย นี่จะบอกว่ากลิ่นเสี่ยวไปน่าจะไม่ถูกชะตากับแมวทุกตัวในบ้าน ไม่รู้ว่ากลิ่นฉี่ที่ติดตัวตอนนั้นหรือว่ากลิ่นอะไรเนาะ ดูค่อนข้างมีปฏิกิริยาพอสมควรค่ะ ปฏิกิริยาที่อยากจะตีกันนี่แหละ คืออยากอาบน้ำให้เจ้าเสี่ยวไปนะ แต่ก็กังวลว่าเฮ้ยเราสามารถอาบน้ำให้เขาได้หรือเปล่า เนื่องจากว่าเขาป่วยอยู่เนาะ แต่ว่าไม่ได้มีไข้นะ กวักมือเรียกก็ไม่หัน เดินไปโน่นแล้วไอ้แมวขี้งอนเอ้ย แม่ก็คือแม่เนาะ เล่นวางถ้วยข้าว แมวก็คิดว่าเป็นถ้วยตัวเองมั้ง เดินไปกะว่าจะได้กิน ที่ไหนได้ไม่ได้กินค่ะ กลับมาอยู่จุดเดิม <laughs> นั่งๆอยู่แดดก็คือส่องดีมากค่ะ สักพักหนึ่งเนาะ ป้ายเขาก็เดินไปหายายเขา เพราะว่าเขาเป็นแมวที่ขี้อ้อนหนักมากนะทุกคนเนาะ ก็คือดูสภาพสิอะ ยายเล่นกับแมว แมวเล่นกับยาย ความปลอดภัยของยายนั้นคือดีเลิศมากค่ะ Security อ้อมข้างอ้อมแอว โดยมีหญิงสาวที่แข็งแกร่งเป็นผู้นำหมู่บ้านเนาะ เดินตัวปิ้วไม่ได้สนใจอะไรเลย ว่าบาปไปเรื่อย อ้ายสนใจบุ้งกี๋ไงถึงเดินมาหาเนาะ และสุดท้ายอ้ายก็เดินวิ่งกลับไปหายายอยู่ดีเนาะ อย่างว่าแหละค่ะ คนรักกัน รักกันจังเลย ยกเว้นฉันนี่แหละมันไม่รักกันบ้างเลยหรือไงฮะ อ่ะ สิ่งที่ตลกคืออะไรรู้ไหม แมวสามตัวสามมุมสามอารมณ์ และดูเจ้าเสี่ยวอ้ายก็คือ รอกินลองกองกับยาย ลองกองแล้วก็ไม่เว้นหรือไงอ้าย แม่และไปที่นั่งอยู่ข้างหลังก็คือเศร้าเหลือเกิน ยิ้มหน่อย ชีวิตบันเทิงเจริญใจ พูดถูกปะ นี่คือวันต่อมาบรรยากาศยามเย็นที่เสี่ยวไปนั้นกำลังกินข้าวด้วยตัวเอง เดี๋ยวนี้ก็คือกินข้าวได้เองแล้วนะทุกคน ไม่ได้บดไม่ได้แช่อาหารแล้ว แล้วก็เด็กๆก็กำลังกินข้าวด้วยเหมือนกัน แต่เจ้าเสี่ยวอ้ายไม่มาเพราะว่านางงอนค่ะ ฟูก็จะแวะไปหาถ้วยเขาอย่างเดียวเลย คือเขากินคากินะ คืออะไรนะ เขาเรียกว่ารอยัลคานิอะไร เรียกยากมากก็เลยเรียกว่าคากิ ไม่รู้แหละ ช่วงนี้จะพยายามให้กินเยอะ เยอะแบบเยอะที่สุด เยอะแบบเท่าที่จะสุดได้ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่เราไม่อยู่ไง กินน้ำทีนึงก็ต้องสะเดิด เพราะไก่เนาะ เสียงดังไม่หยุดไม่หย่อน ถ้าถามว่าไปกินข้าวเหลือบ้างไหม แน่นอนค่ะว่าเหลือ แต่เหลือไม่เยอะเลย เหลือ 4 5 6 7 8 เม็ด ฟูก็จะรับหน้าที่ไป และแม่อยากได้ที่นอน 5 ฟุต แต่ได้ 3.5 ฟุตมา ก็เลยให้แมวมาประเดิม เหตุผลง่ายๆที่เลือกซื้อที่นอนเพราะว่านางจะไปผ่าตัดมา นางกลัวนางจะก้มแล้วก็นั่งไม่ได้แค่นั้นแหละ ไปกันเถอะ วันนี้ขอตัวไปย้ายที่นอนก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย ไก่ขันด้วย